ครับ หลังจากที่เรา ล้าง ทำความสะอาดชิ้นส่วนคาร์บูเรเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาตรวจสภาพกันนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ ใน คาร์บูเรเตอร์ลูกนี้นะครับที่พบเจอบ่อยๆและเป็นอุปสรรคเป็นปัญหานะครับให้ คนใช้เครื่องยนต์รุ่นนี้ได้ปวดหัวกันนะครับ เป็นปัญหาที่แก้ไขกันบ่อยๆนะครับก็จะมี นะครับ อย่างเช่นโอริงนะครับโอริงตรงนี้เรามาดูนะครับ ถ้าเราดูแล้ว มันแข็งนะครับ เราจับดูนะครับเราบีบดูใช้เล็บจิกดูมันแข็งนะครับไม่สามารถ ใช้งานได้ต่อ คือเสื่อมสภาพนะครับหมดอายุการใช้งานก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ลูกลอยนะครับมาดูนะครับว่ามีรอยร้าว มีร้าวมีแตกมีหักไหมนะครับ ถ้ามีการร้าวการแตกนะครับ ตรง ข้างๆตรงเรือนเนี่ยน้ำมันเบนซินจะเข้าไปอยู่ข้างในนะครับข้างในต้องสามารถ เขาเรียกว่าลอยนะครับลูกลอยก็พูดตามชื่อเขาเลยนะครับเขาจะสามารถลอยได้นะครับตรงนี้ถ้าเขาแตกเนี่ยก็จะน้ำมันเข้าไปอยู่เขาจะหนักไม่สามารถลอยได้ นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเข็ม ลูกลอยนะครับนี่ เข็มลูกลอยนะครับ นะ ให้นักเรียนดูที่ ยางนะครับดำๆด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็นยางนะครับ เนี่ย จับดูสัมผัสดูถ้ามีการสึกการฉีกขาด การลุการเปื่อยนะครับ ให้เปลี่ยนทันทีนะครับตรงนี้มันจะไม่สามารถ หยุดน้ำมันได้นะครับและบริเวณตูดนะครับที่ท้ายมันนะครับตรงนี้ ลองเอาเล็บกดดูนะครับเนี่ย เขาจะเป็นสปริง นะครับ ตรงนี้จะต้องยุบตัวได้ ถ้ายุบตัวไม่ได้นะครับหรือ มันแข็งแสดงว่ามันชำรุดแล้วนะครับก็ต้องเปลี่ยนยกตัวนะครับอันนี้มีอะไรเปลี่ยน นะชิ้นนี้นะครับสามารถ เปลี่ยนได้นะครับต้องเปลี่ยนนะครับเข็มลูกลอยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ นอกจากอุปกรณ์ตัวนี้แล้วก็ให้ดู นี่นะครับตัวเรือนนะครับพวก การแตกหักนะครับของลิ้นโช้ค นะการ บิ่นการล้าวของตัวเรือนคาร์บูเรเตอร์นะครับถ้าเราล้างทำความสะอาดแล้วทุกอย่างมันจะเห็นได้ชัดนะครับดูการ ผิดรูปนะครับของมันนะครับประมาณนี้ เนาะนะครับ นี่ นะครับ แล้วก็ดูความสะอาดบริเวณรูน้ำมันนะครับนี่ ครับ